ถ้าพูดถึงฐานะคำว่าลูกศิษย์กับอาจารย์เนาะ ลูกศิษย์นี่เป็นฝ่ายเลือกอาจารย์ อาจารย์บ่มีสิทธิ์สิเลือกลูกศิษย์เด้ เข้าใจบ่ ลูกศิษย์นี่สิเป็นผู้ฝ่ายเลือกอาจารย์ แสวงหาอาจารย์นั่นอาจารย์นี่สำนักนั่นสำนักนี่แต่ว่าอาจารย์บ่ได้เลือกเอาลูกศิษย์เด้เสมอกันเบิด มีความพร้อมเพรียงและเสมอกันโดยรักผู้อื่นเสมอตนรักตนเสมอด้วยผู้อื่น ทอกันเบิด แต่ว่าลูกศิษย์ผู้มาเลือกอาจารย์นี่ สามารถเลือกได้ตามความยินดีพอใจของเจ้าของ ตามราคะตามความเห็นตามความพึงพอใจของเจ้าของ เข้าใจว่าล่ะ และลูกศิษย์ตำหนิอาจารย์ได้ ตำหนิอาจารย์บ่พอใจอาจารย์ให้ถูกกับอาจารย์ก็ได้ให้ผิดกับอาจารย์ก็ได้ นั่นคือความเข้าใจของลูกศิษย์ แต่ว่าบ่ฮู้ดอกว่าผู้เป็นอาจารย์ เขาจะเอาอีหยังเขามาคุยแล้วอาจารย์นับถือหยังจักธรรมคือความจริงอนิจจังทุกข์อนัตตานี่คือสิ่งที่อาจารย์เพิ่นบูชาสูงสุดคำว่าบูชานี่แปลว่ายินดีกระทำตามธรรมชาติของความเกิดของความดับ อาจารย์บ่เคยเอาใจผู้ใดเป็นพิเศษในคนใดคนหนึ่งแต่ลูกศิษย์กลับสิมองตำหนิจับผิดคิดเอาเองใจว่าล่ะคิดเอาเองว่าลำเอียงผู้นั้นลำเอียงกับผู้นี้เด้อเพราะว่าคนผู้นั้นบ่เบิ่งเจ้าของบ่ทันได้เข้าถึงความจริงก็เป็นธรรมดาก็ต้องมีการดุด่าว่ากล่าวเป็นธรรมดานั่นแหละ <coughs> เรียกว่าแต่ละคนแต่ละคนธรรมะคือความจริงมันอยู่ในกายอยู่ในใจของทุกคนแล้วผู้เป็นอาจารย์ผู้เป็นครูเพิ่นก็ได้แค่ว่าแนะนำบอกตักเตือนหรือสั่งสอนให้แนวทางซื่อๆดีเพิ่นบ่ได้สามารถทำสิ่งนั้นให้พวกเฮาได้พวกเฮาเข้าไปยึดติดมันเองต่างหากยึดติดในความเป็นอนิจจังยึดติดในความเป็นอนัตตาจึงทุกข์ทุกคำตอบในคำถามมันมีอยู่ในกายอยู่ในใจของทุกๆคนแล้วมันบ่ได้อยู่ในคำตอบของอาจารย์ดอกมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าพุ่นล่ะพุทธเจ้าบ่เคยลำเอียงกับไผเพิ่นเคารพธรรมความจริงโดยธรรมชาติเพิ่นบ่ได้เคารพบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเป็นพิเศษบ่มีเคารพธรรมสิ่งที่เพิ่นนำมาสอนมีแต่อนิจจังกับอนัตตานั่นแหละให้ทุกคนเข้าไปถึงตรงนี้ต่างหาก ทุกคนบ่อาจคลายหายสงสัยได้ การได้คำตอบจากผู้เป็นอาจารย์ดอก คนผู้นั้นต้องเข้าไปถึงโดยใจของเจ้าของเอง ของบางอย่างบ่อาจสามารถใส่คำเว้าได้ ของบางอย่างก็ต้องเข้าไปรู้ในตัวเอง อันนั้นแหละ ปัจจตังก็ดี หลายๆ คนมาเอาคำตอบจากผู้เป็นอาจารย์ แล้วคำตอบนั้นบ่ถูกใจ เข้าใจบ่ล่ะ บ่ถูกใจก็มีเด้ แม้นได้คำตอบที่ถูกใจตรงกับความคิดเห็นของตน แต่ว่าเจ้าของก็บ่ทันได้พ้นจากหลักแห่งอนิจจังอนัตตาต่างหาก ตรง ถูกต้อง ถูกใจ เพราะว่าเป็นไปตามที่ตัวเองยึดมั่น ถือมั่น ถือเอา ยึดติด ที่เจ้าของเคยมีมา ได้ยิน ได้ฟังมา ได้เห็นมา <coughs> ที่จริงแล้ว ทุกคนต้องหันเข้ามาเบิ่งตัวเองให้ชัดเจนให้มากที่สุด คำตอบบ่ได้อยู่นำอาจารย์ ความจริงบ่ได้อยู่นำอาจารย์ แม้นเพิ่นสิเอาความจริงออกมาเว้า นั่นมันเป็นจริงของเพิ่นต่างหาก บ่แม่นจริงของเฮา ตัวเฮาเองต้องค้นเข้าไปหาความจริงในตัวเอง ทุกข์กับสิ่งใด โทมนัสขัดใจกับสิ่งใด หรือว่าพอใจกับสิ่งใด โสมนัสปลื้มปีติดีใจกับสิ่งใด มันบ่ได้ขึ้นอยู่กับครูบาและอาจารย์ มันบ่ได้ขึ้นอยู่กับการที่ได้คำตอบอันถูกใจหรือขัดใจเด้ คำตอบหลายๆ อย่างพวกเฮาสะสางด้วยตัวเอง นั่นแหละ ทั้งเบิดที่มันมีมาล่ะคือสัญญา อารมณ์ความรู้สึกที่เฮาฝังรากลึกเนี่ย รากลึกของแต่ละคน แต่ละคนคือราคะนั่นแหละ ราคะแปลว่าความยินดี แปลว่าความพอใจ ถูกใจ ราคะนั่นน่ะ ถูกใจในรูปรสกลิ่นเสียง ถูกใจในคำตอบ ถูกใจในสิ่งที่ยึดนั่นเอง ถ้ามันบ่ถูกใจในสิ่งที่ยึด ก็เป็นอันว่าอาจารย์ผิด ผู้แนะนำผิด เข้าใจว่าล่ะ ผิดหรือถูก บุคคลผู้นั้นสิเป็นผู้ให้คำตอบเฮาเอง แต่ว่าเขาบ่ได้รู้เข้าถึงเฮาดอก ว่าเพิ่นมีผิดหรือมีถูกอยู่บ่ เพิ่นบ่มีผิด เพิ่นบ่มีถูก เพิ่นบ่มีบุญ เพิ่นบ่มีบาป อยู่ในธรรมชาติล้วนๆ เป็นปัจจุบันขณะ นี่แหละคำว่าปัจจุบันขณะ ผู้ใดอยู่ในปัจจุบันขณะใด ผู้นั้นก็สิได้คำตอบในตัวเอง บ่แม่นว่าได้คำตอบจากการถามแล้วสิถูกต้องติ ยัง ตัวผู้นั้นเองต้องเข้าไปเคลียร์ ไปสะสาง ไปสะสางในตัวเองให้หมด นั่นแหละการทำสมาธิ คือทำให้จิตตั้งมั่นจึงจะเห็นได้ ก็ต้องอาศัย ลมหายใจนั่นแหละเป็นเครื่องยึดไว้ก่อน แล้วเฮาสิเห็นรากลึกเฮาต้องหยุดสัญญา เฮาต้องหยุดสัญญาอารมณ์ความรู้สึกดั้งเดิมอันเป็นรากลึก ที่มันฝังแน่นมาหลาย อสงไขยกัปกัลป์ บ่แม่นแค่นี้เด้หลายอสงไขยเด้นับบ่ได้เด้ เฮาต้องเห็นรากลึกในตัวเองเด้บ่แม่นว่าไปเห็นรากลึกนำผู้อื่นนำอาจารย์ ตัวเองนั่นแหละต้องค้นเข้ามาเห็นตัวเองให้ได้ กำลังโสมนัสขัดใจทุกข์ใจกับเรื่องใด เนี่ยให้มันเห็น เห็นอันใดเห็นความยึดของเจ้าของนี่เด้บ่แม่นไปเห็นความยึดของเพิ่น นั่นแหละที่พระพุทธเจ้าเพิ่นเคารพมากที่สุดคือธรรมชาติอันเป็นความจริงบ่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดแล้วบ่ดับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาดับเป็นธรรมดานั่นแหละสิ่งที่เพิ่นเคารพนะเพิ่นจึงบอกให้เคารพตัวนั้นต่างหากนอกนั้นวางสมมุติเอาไว้ วางสมมุติเฮ็ดไปตามสมมุติ เมื่อมีความเคารพนับถือ ก็ต้องหัดอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นธรรมดาเพื่อว่าสิวางความยึดมั่นถือมั่นในอัตตาในตัวตนในความรู้สึกของเจ้าของอันว่าเจ้าของใหญ่เจ้าของเก่งเจ้าของเด่น อันนั้นแหละมันพาเกิดพาตายเก่งเด่นกับราคะในความยินดีพอใจของเจ้าของนั่นแหละ มันเป็นจังซั่น เพิ่นจึงมี คำสอนมากมายหลากหลาย แล้วก็ ให้มันเหมาะสม กับอุปนิสัยหรือประสบการณ์ของคนผู้นั้นที่สิน้อมเข้ามาหาเจ้าของเพื่อสิให้เห็นเจ้าของได้ไม่แม่นให้เห็นผู้อื่นเด้ แล้วจังว่าฟังไว้โลด ทั่วโลกนี่แหละ ลูกศิษย์ เลือกอาจารย์แต่ว่าอาจารย์บ่เลือกลูกศิษย์ ก็สิพูดถึงเฮาบ่ได้หมายถึงว่าเฮาเป็นอาจารย์ เฮาหมายถึงพระพุทธเจ้าหรือครูบาอาจารย์แต่ละองค์แต่ละองค์ที่เพิ่นผ่านมาแล้ว ตามที่เฮาได้ยินได้ฟังมา ผู้นั้นเป็นลูกศิษย์ผู้นั้นผู้นั้นเป็นลูกศิษย์ผู้นั้น อาจารย์นั้นอาจารย์นี่แล้วเอาอาจารย์มายกมาเปรียบมาเทียบมาให้ค่ามาให้คะแนนเพิ่นอาจารย์นั้นสอนบ่ดีอาจารย์นั้นสอนดีอาจารย์นั้นสอนผิดอาจารย์นั้นสอนถูกนี่แหละคือความบ่เห็นรากลึก แห่งราคะคือความยินดีพอใจในสิ่งที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่นในความผิดและในความถูก มันบ่มีผิดมันบ่มีถูกถ้าคนเข้าถึงธรรมชาติแท้จริงมันแล้ว ของต่างๆเสื่อมเบิดเนี่ย นี่แหม ถ้ามันไปยึดผิดก็ต้องยึดถูกถ้ายังยึดถูกก็ต้องยึดผิดความเวียนว่ายตายเกิดก็มีในหั้นล่ะในบุคคลผู้ยึดนั่นน่ะยึดราคะเจ้าของล่ะอารมณ์ความรู้สึกที่พอใจของเจ้าของเด้ แล้วจังว่าแต่ละคนน่ะ ให้รู้เท่าทันและรู้เข้าถึงความจริง ความจริงคือ ทุกคนเกิดมาในนี่ บ่เที่ยงแท้แน่นอน แต่ว่าเที่ยงแท้แน่นอนต้องตาย นี่หม่องมันเที่ยงแท้ นั่นแหละ จั่งว่าแต่ละคนแต่ละคน ให้พวกเฮาหันมาเบิ่งเจ้าของเอง หันมาเบิ่งกาย หันมาเบิ่ง ใจของเจ้าของเองเด้ สองอย่าง กายเบิ่งง่ายๆ ตายเบิดอยู่นี่ ทุกสิ่งทุกอย่าง วัตถุสิ่งของตายเบิด เกิดเท่าใดดับเท่านั้น แต่ว่าใจนี่มันบ่ตายนะ จักบ่ล่ะ มันไปยึดเอาไว้ ยึดเป็นอารมณ์ไว้ เปลี่ยนร่าง เปลี่ยนรูป เป็นตามไป ไปตามภพต่างๆ เด้ เพราะว่าความยึดมั่นถือมั่นในราคะ อารมณ์ความรู้สึก ในความพอใจของเจ้าของตัวเดียวเท่านั้นแหละ ผู้ใดเห็น เข้ามาในระหว่างกลางใจของเจ้าของได้ มันก็พ้นได้หั่นตั๊ว พ้นในปัจจุบันนี่แหละ ฉะนั้นวิธีฝึกหัดของเฮาเอง จึงเป็นวิธีฝึกหัดเพื่อสิให้เห็นรากลึกยิ่งไปกว่านั้นอีก เลยอาศัยอานาปานสติมีความรู้สึก ว่าลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ถ้าเฮาอยู่กับลม อยู่กับลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เล่นอยู่กับลมตัวเองนี่แหม มีความรู้สึกอยู่กับลมหายใจเข้า หายใจออก มีความรู้สึกอยู่ในความรู้สึก ของกายเจ้าของเองนี่แหม เดี๋ยวก็สั่น เดี๋ยวก็โยก เดี๋ยวก็ขนลุกขนพอง เดี๋ยวก็มีเสียงเปี้ยงๆ ป้างๆ ในหู เดี๋ยวเล่นอยู่กับแค่นี้บ่ต้องออกไปไสเลยนี่แหม มันก็หังสิค่อยเห็นเองดอก เห็นหยัง เอ้า เมื่อกี้นี่คือเสียงนี่ ต่อมาคือมีเสียงนี่ เป็นเสียงฟ้าฮ้องฟ้าผ่า เสียงแหบ เสียงพร่า เสียงนั่นเสียงนี่ เดี๋ยวก็เกิดแสงนั่นแสงนี่ พิบๆ แพบๆ เกิดดับ เกิดดับในโต เดี๋ยวก็ขนลุก เดี๋ยวก็ขนหัวลุก ขนขาลุก คิงลุก เดี๋ยวก็อุณาโลมขึ้น เดี๋ยวก็ไหลไปสู่หัวนั่นนี่เนี่ย นี่แหม เห็นอนิจจังไหม เที่ยงหรือบ่เที่ยงล่ะ อนิจจังกับอนัตตาอยู่นำกันเด้ ถ้าเฮาเล่นอยู่ในนี่เนี่ย มันก็จะค่อยเนียนแน่นิ่งลากลึกเข้าสู่กลางใจ แล้วก็สิไปเห็นอนิจจังอนัตตาในความจริงของโลก ความจริงของทุกอย่างนั่นแหละ เพิ่นจึงเรียกว่าสัจธรรม ความจริง สัจธรรม เห็นตามความเป็นจริง จึงเรียกว่าสัจธรรมนั่นเอง ว่าทุกสิ่ง สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นก็ดับเป็นธรรมดานี่แหละ เพิ่นบ่ได้เห็นอีหยังมากดอก เห็นบ่พระอัญญา อัญญาสีวัตโพโกณฑัญโญ อัญญาสีวัตโพโกณฑัญโญ อัญญาโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ นั่นน่ะ ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดานี่ สิ่งนั้นย่อมดับเป็นธรรมดานี่แหม นี่เพิ่นเห็นอยู่ส่ำนี้หนึ่งเด้บัดนี้ อ๋อ เขาเจ้าเก่งสมาบัติเขาเจ้าเก่งทั้งฌานทั้งรูปฌานแต่ว่าในความจริงของเจ้าเขาเจ้ายึดนี่ มื้อนี้เข้าบ่ได้หงุดหงิดหนหวยอึดอัด เกิดอารมณ์บ่ดีโกรธโทษพุ่นโทษพี่นี่ วิธีปฏิบัติเขาเจ้าเขาเจ้าดับแบบนั้นเขาเจ้าบ่ได้ดับแบบโดยปัญญาโดยมีสติรู้เท่าทันในขณะปัจจุบันรู้เท่าทันในอนิจจังรู้เท่าทันในอนัตตาเขาเจ้าบ่เห็นตัวนี้เพราะถ้าเขาเจ้าไม่เห็นอนิจจังอนัตตาแล้วทุกข์ขาดสิ้นไปเลยนี่เห็นความจริงไหม เห็นความจริงตัวนี้ นะอันนั้นมันเป็นแค่ว่าเป็นเครื่องทำให้ ความสงบ ของความคิดได้ซื่อๆเด้ ฌานหรือสิฌานหยังก็แล้วแต่เถอะอย่าไปหลงไหลอันตัวนั้นมันเฮาแค่รู้ลมหายใจเข้าออกแล้วก็อยู่กับลมหายใจเข้าออกของเจ้าของให้มากทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมคำว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยแหม ในขณะนี้อยู่ในลมหายใจเข้าลมหายใจออกเดี๋ยวก็สั่นหน้าสั่นหลังโยกหน้าโยกหลังเดี๋ยวก็ขนขาลุกคิงลุก เดี๋ยวก็เย็นมองหันเย็นมองนี่เนื้อกระตุกแขนสะบัด มือสะบัดออกอย่างนี้เฮาก็เล่นอยู่ในนี่ นี่ รู้สึกตัวอยู่ในนี่แหมทั่วพร้อมอยู่ในกายของเจ้าของเองนี่แหม ตัวใดสิเป็นตัวพิจารณาก็ตัวคิดนั่นแหละมันสิเบิ่งไปเดี๋ยวก็เกิดร้อนเดี๋ยวก็เกิดหนาวเดี๋ยวก็สั่นเดี๋ยวก็โยกเดี๋ยวก็ขนหัวลุกเนาะเนี่ยเดี๋ยวก็มีเสียงอูฟูฟ้าฟ้าเดี๋ยวก็มิ่ง มีเบิดเดี๋ยวก็โยกซ้ายเดี๋ยวก็โยกขวาเดี๋ยวก็หมุนต่ำลงเดี๋ยวก็โค้งลงเนาะถ้าเฮาเข้าใจพลิกปั๊บพลิกสันให้เป็นคมเข้าใจว่าอ๋อนี่คืออนิจจังอนัตตา นี่ในกายของเฮาเองมันจึงมีแค่นี้เอง อ๋อนี่คืออนิจจังอนัตตามันก็ไปคอยเห็นมันก็อยู่กับตัวเองเรื่อยเข้าเข้ามันก็ตัดความคิด ตัดตัวใดความคิดอยากได้ดังใจในสิ่งที่ยินดีในสิ่งที่พอใจกับบุคคลสัตว์สิ่งของจึงเรียกว่ากิเลส 1,500 ตัดตัณหา108ออกเหลือแต่ใจดวงเดียวเหลือแต่สติเอาเดียวบาดสติแนบนิ่งรู้ทันเบิดทุกอย่างเอามันเกิดก็รู้ว่ามันเกิด คือกันนั่นแหละกับที่บอกว่าถ้าหิวข้าวก็ไปหากิน ถ้าฮ้อนก็ไปอาบน้ำไปเปิดพัดลมนี่มันรู้ทันปัจจุบันเข้าใจบ่นี่ บ่แม่นไปด่าฮ้อนแม่มึงแท้ กูสิเอาเนี่ยมายิงดวงอาทิตย์มั่งศูนย์ไปเลยนี่เห็นว่านี่มันบ่รู้ทันอารมณ์ ความยินดีความพอใจนี่แหละที่เรียกว่าราคะ ราคะคินา โทสะคินาโมหคินา เมื่อความยินดีพอใจเกิดขึ้นเมื่อไม่รู้เท่าทันความพอใจเกิดขึ้นเนี่ยโทสะคินานี่อารมณ์โมโหบ่พอใจแสดงออกโดยกายวาจาพร้อมเนี่ยนั่นแหละ ห่อหุ้มไปด้วยโมหคินาลุ่มหลงตัวเองเห็นบ่ลุ่มหลงในอารมณ์ยึดในอารมณ์ยึดในสัญญาอารมณ์ความรู้สึก คือ มันอยากเย็นก็เพราะว่ามันไปจำกับความรู้สึกอันเก่าเพราะมันบ่รู้เท่าทันปัจจุบัน อยากเย็นอยากสบายคือจะนอนอยู่ในห้องแอร์บ่อยากไข้บ่อยากร้อนบ่อยากหนาวบ่อยากเจ็บปวดป่วยเนี่ย มันบ่รู้เท่าทันความจริงโดยธรรมชาติ ธรรมชาติ คือร่างกายเฮานี่แหละธรรมชาติอันหนึ่ง เกิดขึ้นมาแล้วก็มีหิวมีร้อนมีหนาวมีเจ็บมีปวดมีป่วยเป็นธรรมดา แล้วก็ตายเป็นธรรมดาธรรมดานี่บ่มีอิหยังวิเศษวิโส บ่มีอิหยังสิเป็นปาฏิหาริย์อิหยัง มันก็แค่นั้นปาฏิหาริย์มีแต่ความคิดนึกเอา ฉะนั้นให้ทุกคนหันเข้ามาพึ่งตนเข้าใจบ่พึ่งตน ถ้าอยากพ้นจากทุกข์ทั้งปวงให้พึ่งตน เนี่ยตัวเองนี่แหละพึ่งตัวเองนี่แหละ พึ่งธรรมคือความจริงโดยธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าเฮา สั่งสอนแสดงไปแล้ววางไว้เบิดแล้วเด้ เข้าไปศึกษาคำสอนพุทธเจ้าให้ชัดเจน ส่วนมากไปศึกษา อันอื่นๆศึกษาอิหยัง คนเฮาปรารถนาความสุขเบิดทุกคนเนาะแต่ว่าสุขนั้นบ่มีจริงเด้ สุขนั้นบ่มีจริง ก็เลยไปหาศึกษาเอาอิหยัง พุ้นละ ไปหาบูชาเอานั่นบูชาเอานี่เพื่อสิอธิษฐานให้มันได้ความสุขให้มันได้ รถได้บ้านได้เงินได้ทองได้ยศถาบรรดาศักดิ์ได้ตำแหน่งเนี่ย นั่นแหละถูกหลอกออกไปจังซั่น <coughs> ถ้าเฮามาหันมาฟังธรรม ของพระพุทธเจ้าแท้ๆนั่นน่ะมันบ่มีอิหยังวิเศษเลยมันบ่มีอิหยังศักดิ์สิทธิ์เลยมันบ่มีอิหยังขลังเลย มันบ่มีอิหยังเที่ยงแท้แน่นอนเลยบ่มีจักอย่างนี่แหม ตัวนี้แหม เฮาบ่ได้สอนได้ปาฏิหาริย์เจ้าสิปาฏิหาริย์ส่ำใดก็ปาฏิหาริย์เถอะ ถ้าเจ้าบ่อาจสามารถละราคะคือความยินดีพอใจของตัวเองได้เจ้าก็แค่ปาฏิหาริย์แล้วไปเกิดใหม่ คำว่าปาฏิหาริย์แปลว่าสิ่งที่เหนือธรรมชาติแต่ว่าเฮาปาฏิหาริย์ภาษาของกระจอกส่ำนั้น นี่ไหม สิ่งที่เข้าใจธรรมชาติ เป็นแนบ เนียนแน่นิ่งเป็นหนึ่งเดียวกันกับธรรมะนี่ไหมธรรมชาติแห่งความเกิดแห่งความเกิดดับนี่แหม นี่แหมมันยิ่งกว่าปาฏิหาริย์อีก ยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ว่าซั่นเฮาสิไปให้ค่าอีหยัง เนี่ย ให้ค่าธรรมนี่แหละมากที่สุดนี่คือความจริง คำว่าบูชาแปลว่ายินดีกระทำตามด้วยความเคารพนับถือเด้อ นี่แหละเอิ้นว่าบูชาเพิ่นว่าปฏิบัติบูชาคือการปฏิวัติใจขัดใจตัวเองฝืนใจตัวเอง ในความบ่พอใจกับบุคคลสัตว์สิ่งของอารมณ์ต่างๆเด้ อารมณ์ต่างๆก็คือสัญญานั่นแหละสัญญากับอารมณ์นั่นแหละ ที่มันไปจดจำมาได้ถ้าบ่ถูกใจเนี่ยบ่ถูกใจเจ้าของ หันเข้ามาเบิ่งเจ้าของเด้มันไปหันเข้าไปเบิ่งผู้อื่น บ่ถูกใจกูผิด หันมาเบิ่งเจ้าของพับทันทีโลดอ้าวกูไปยึดหยังเนี่ย เกี่ยวกับบุคคลสัตว์สิ่งของถ้าบุคคลใดก็สร้าง บุคคลอื่นๆอันนอก ถ้าเขาไม่มาทำร้ายเบียดเบียนให้เฮาเสียชีวิตและทรัพย์สิน สิไปดึงปรุงแต่งเขาไปเฮ็ดหยัง นั่นแหละสิไปดึงปรุงแต่งเขามาให้เขาเฮ็ดถูกใจเจ้าของติ จั่งสิมีความสุข จั่งสิมีความยินดี จั่งสิพ้นทุกข์ติ ฉะนั้นอย่าเสียเวลาไปแก้ไขหยัง ให้แก้ไขตนเอง บ่ต้องไปแก้ไขผู้อื่น เปรียบดุจดังว่าเฮาสิขึ้นเครื่องบินไปกรุงเทพฯ เดี๋ยวจิบเหล้ากับเขาซะก่อนบ่ มันสิทันเครื่องบินบ่ล่ะ แต่เฮาขี่รถไปจั่งซี้ สมมุติว่าเฮามีจุดมุ่งหมายว่าไปกรุงเทพฯ ในระหว่างทางต้องบ่เที่ยงแท้แน่นอนอยู่แล้ว มีคนขับรถปาดหน้า บีบแตร แต่ว่าเจ้าของบ่เสียหายชีวิตทรัพย์สินอีหยังนี่นะ บัดนี้มันความบ่สบอารมณ์ ความบ่ถูกใจ ความบ่ถูกราคะเจ้าของ เรียกว่า มึงฮู้บ่กูเป็นไผ ก็นำยำกันเอาไปมาก็ ชนกัน หรือว่าลงมาฆ่ากันตายซ้ำ นี่ เป็นหยังสิไปสะดุดประสาจั่งซั้น สะดุดอีหยังประสาจั่งซั้น คือบ่อยู่กับหม่องมันสิสุดไปโลดนะ นี่ไหม นั่นแหละ จึงบอกว่า มันบ่ได้อยู่นำผู้อื่นเด้ธรรมะ มันบ่ได้อยู่นำครูบาอาจารย์ แล้วก็บ่ได้อยู่นำพระพุทธเจ้า เพิ่นบ่ได้เอาไปนำเด้ธรรมะ เพิ่นบ่ได้เอาไปนำ เพิ่นบ่ได้เอาความจริงตัวนี้หนีไปนำเด้ จึงบอกว่าพระนิพพานบ่ได้อยู่นำคนที่ตายไปแล้ว คือพระพุทธเจ้าเฮาตายแล้ว พระโมคคัลลา พระสารีบุตรตายแล้วนะ เพิ่นบ่ได้เอาไปนำ แล้วก็บ่ได้อยู่นำคนที่ยังบ่เกิด คือพระศรีอริยเมตไตรจั่งซี้ บ่ได้อยู่นำผู้บ่ทันเกิด แล้วก็บ่แม่นว่าสิไปเอาในชาติหน้าเด้ ปัจจุบันขณะนี้เด้ ในขณะใดรู้เข้ามาในลมหายใจแห่งตนนี่แหม มันก็สิเห็นตั๊ว เห็นความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของเจ้าของ ถ้าเฮาจ่ออยู่ในลมหายใจเจ้าของ มันก็สิเห็นความบ่เที่ยงแท้ของกายเองดอก สติแนบแน่นิ่งเป็นหนึ่งเดียวกับลมหายใจ กายมันสิเคลื่อนไหว มันสิมีอาการขนหัวลุกมั่ง โยกมั่ง สั่นมั่ง นี่แหม กายนี่ก็ยังบ่เที่ยงแหม ความรู้สึกนี่ก็ยังบ่เที่ยงแหม ภาษาหยังของนอกๆ ตั้งแต่กี้เป็นเด็กน้อย กินข้าวมาเรื่อย เจ็บไข้ได้ป่วยมาเรื่อย พลัดพรากจากสิ่งที่รักมาเรื่อย สุดท้ายก็มาเฒ่านี่แหม แล้วท้ายสุดอีกคือตายนี่แหม ทุกคนต้องมีวันนี้อยู่แล้ว จะไปเสียเวลาอีหยังกับหาอัน คือหลวงปู่มั่นเพิ่นว่า เก็บดอกไม้ข้างทางเฮ็ดหยัง มันบ่แม่นดอกไม้ ดอกไม้พิษเด้นั่นนะ มันบ่แม่นดอกไม้สุกเด้นั่นน่ะ มันแม่นตัวสินำพาเฮาเด้ เฮาต่างหากสิเป็นผู้นำพาเฮาเอง จักบ่ล่ะ จึงบอกว่าพึ่งตนเด้อ พึ่งธรรมเด้อ ธรรมคือความจริงของพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้เบิดแล้ว ผู้ใดเห็นอนิจจัง ผู้ใดเห็นอนัตตา เห็นเข้ามาแล้ว อยู่ระหว่างกลางอนิจจังกับอนัตตาได้ ทุกข์มันสิมาจากไสวะ อันทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เป็นวิธีแนวทางการสอนของเพิ่นเด้นั่นน่ะ เพิ่นบ่ได้สอนอีหยังมากปานใดเด้ สอนอนิจจังทุกขังอนัตตา สอนทุกข์เนี่ยทุกข์เนี่ยทุกข์กายทุกข์ใจนี่แม่นหยังนี่สาเหตุทุกข์แบบใดนี่นี่หนทางดับทุกข์และทุกข์ดับไปแบบใดนี่แล้วก็สอนให้เห็น เหตุแห่งการเกิดทุกข์เห็นอนัตตะเห็นบ่อนัตตสัญญาจึงเรียกว่าอนัตตลักขณะ อนัตตลักขณสูตรนั่นเอง เห็น อ่อนลงไปอีกอันนี้ เห็นความร้อนตาเป็นของร้อนหูเป็นของร้อนจมูก ร้อนเพราะหยังร้อนเพราะราคะเนี่ยเห็นบ่ล่ะความยินดีพอใจรูปรสกลิ่นเสียงนั่นแหละเป็นของร้อน มันหยังล่ะก็สัญญาอารมณ์มันก็เลยฮ้อนฮ้อนเพราะว่ามันอยากได้ ดังใจเนี่ยก็ร่วมลงไหลลงมาราคะ เพิ่นไปย่นย่อลงหม่องมัน บัดนี้เพิ่นคิดว่า เหตุแห่งสัตว์ทั้งหลายเกิดโดยธรรมชาติสัตว์ทั้งหลายเกิดเพราะว่าหยังเนี่ยเพราะว่าความบ่รู้อวิชชาเป็นปัจจัยบังเกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยบังเกิดวิญญาณนี่แหม บัดนี้มันดับเพิ่นก็บอกเอาสั้นๆคือกันนั่นแหละอวิชชายะตเววะอเสสวิราคะนิโรธานี่แหม อวิชชายะตเววะนี่ถ้าเฮารู้เข้ามาอยู่ในตนเนี่ยอเสสะนี่สะสางในตนเองในความรู้สึกนึกคิดของตนเองนี่แหม วิราคะเนี่ยนะวินี่แปลว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงในกายในใจตนแล้ว ราคะ ที่เฮาเคยยึดมั่นถือมั่นเกี่ยวกับว่าอยากให้มันเที่ยงอยากให้มันสุขนั่นเองวิราคะนี่แหม เห็นความยินดีพอใจตัวเองแล้วในความเข้าไปยึดในอนิจจังในความเข้าไปยึดในอนัตตาไปยึดในรูปในรสในกลิ่นในเสียงอยากให้มันเที่ยงบัดนี้เห็นแล้วมันบ่เที่ยงแท้แน่นอนอ๋อธรรมชาติมันเป็นเช่นนั้นเองมันก็หยุดทันตัว อยู่ระหว่างกลางใจได้ทุกข์ที่มาเกิดมาจากไส เรื่องของกายนั่นเฮาบ่เว้าละ ทุกข์จังซั่นจังซี่เป็นแค่ว่าให้ความเห็นในความใกล้ ของคนผู้นั้นซื่อๆเวลาถามมันน่ะ นั่นแหละ ได้คิดว่า พระพุทธเจ้าบ่เคยลำเอียง บ่ลำเอียงกับไผเลยฮักเทวทัตนี่เสมอด้วยชีวิตตนเอง มันบ่แม่นธรรมดาเด้พวกเจ้าเอ๋ย มีคนถามว่าระหว่างพระราหุลกับพระเทวทัต พระศาสดานี่มีความพอใจกับบุคคลใดมากที่สุด เสมอกัน ยิ่งกว่าเราอีกโอ้มันบ่แม่นธรรมดานี่มันขนลุกขนพองสนองเก่ามันอยากตายใส่มันได้ฮู้จักบ่พวกเจ้า นั่นแหละเพิ่นเลือกคือบ่ลูกศิษย์ พระพุทธเจ้าว่าเสมอกัน ยิ่งกว่าเราอีก หมายความว่าเพิ่นฮักผู้อื่นยิ่งกว่าเจ้าของหมดเด้คำเว้าของเพิ่นมันศักดิ์สิทธิ์อยู่เด้คือมันเป็นจริงคำว่าศักดิ์สิทธิ์นั่นมันบ่ได้แปลว่าเสกนั่นเสกนี่เด้อ มีผู้ถาม ว่าข้าแต่พระศาสดาระหว่างพระราหุลกับพระเทวทัตผู้ทำร้ายพระองค์กับพระราหุลพระองค์น่ะมีความพอใจบุคคลใดมากที่สุดภาษาเฮาว่าฮักไผคักกว่ากัน พุทธเจ้าบอกว่าเรารักเท่าเทียมและเสมอกันยิ่งกว่ากายแห่งเราอีกนี่นะมันเป็นตาลึกซึ้งอย่างเด้ก็ว่าโอ้ยกูปาดคอเจ้าของเป็นห้องตีนทุกอย่างครับกูก็เฮ็ดได้แนวนี้เข้าใจว่าล่ะ เอาพอ